ครับผมสวัสดีครับโอ้แม่จำลอง แม่ให้ยังอยู่เด้งเนาะ คุณแม่เป็นยังไงว่าปวดท้อง
ยังปวดอยู่
เป็นตีกินอีหยังมา
อ๋อมันเป็นกระเพาะอักเสบหมอเขาว่า
อ๋อ
ว่าพอเรา
คุณแม่ขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศงามๆบ่คุณแม่
อืม
คุณแม่เห็นแก้วลูกบ่อยู่ทางนี้
แก้ว
เออ
บ่เห็นได้ขึ้นมากอ่ะ
โอเค
แก้วแบบไหนอะ
แก้วกาแฟ
อันแบบนี้บ่
บ่บ่แม่น
เสือนี่มาทางไหนคือบ่ให้แม่แน่
อันนี้มาจากสกลครับ
โอ้ยเสือเอาติ
ครับ
บ่
ครับ
อืม เอาชิดเพิ่นก็มานำนั่งอยู่นี่ผู้เจ้าชิไปนั่งคุณบ่
มันนะ บ่ครับบ่
เฟ่มา
อ๋อสร้างยายเป้ครับ หมอกสวยๆโอ้ยวันนี้หมอกสวยอะ
อืม ทำคลิปลงบ่อยๆขยาย
วันนี้หมอกสวย
ยอดจะได้ขึ้นเร็วค่ะ เหมือนหน้าตายเขาลงคลิปเยอะ ยอดเขาเลยขึ้นมาก โอ้ยสมัยก่อนน้าตายก็ไลฟ์พอเพื่อนรู้แล้วเพื่อนก็ทำแต่คลิปอืม
ไป ดูบรรยากาศนะ
ยายผัดอยากไลฟ์คุยกับเอฟซีทำคลิปด้วย
บรรยากาศสวยงาม อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ฮ้อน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 
ไม่เป็นไรหรอกให้เขาเอาไปก่อนก็ได้ยายไม่ดีใจลูกหลานหรอกเขาไปก่อนแล้วก็ค่อย
โอ้บรรยากาศสวยครับมัน
ไปใช้ตู
โอ้หมอกทางนู้นก็มี
นะคะ สองแม่ลูกคิดกับยายนี่ส่วนใหญ่ก็ถึงกันไม่ ไม่ถึงจะ กระดากระดัน
วันนี้มีคนขึ้นไปแย่งกันนะ
เราก็
โอ้หมอก สวยอะ ไปใส่ตาเสาเดี๋ยวพ่อ นะพ่อ ใส่ตาเสาแท้ ฝันฝันเห็นรถติ โอ้บรรยากาศ อันนี้ถ้าดูผ่านบ้านลุงนะก็จะเห็นแบบนี้ ฝากกำลังใจ ไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่ แค่อยากบอกลุงพลสู้เด้อ ค่อยลองถึกวะ
อืม
<laughs> บ่ถึกเถอะ ยังตื่นลุกตะมาทำความสะอาดตาเช้าแถมมื้อนี้ เห็นแก้วกาแฟผมบ่ เมื่อวานผมมาผมลืมไว้นี่ล่ะ
ไม่ใช่
ในเฮือนน่ะเมื่อคืนเมื่อวานนี่เด้ มานั่งกินกาแฟเฮือนเจ้า
เดี๋ยวเบิ่งแล้วแหละอืมแต่ขนาดที่โกนหนวดไม่เห็น โกนคนจมูกไอ้ดันล็อกไปใส่
โอ้อันมื้อนั้นน่ะ
ว่านี่แหละ
บ่อันเครื่องนั่นบ่
เออ
อ๋อ
ไม่หน่อยเอาส่งมาให้ไหม
อ๋อ
มาไปเห็นอยู่จะเป็นไผ จะไปลงมันใส่ ว่าขอไว้โต๊ะเก้าอี้ก่อนไปว่าจะเอาขึ้นรถไปนั่งแล้วลืม
อ๋อ โอ้เพิ่นจัดเฮียนเพิ่นจัดเฮียนโอ้
ดื้อนอน คือแบบว่าคิดว่าอยู่ในเฮือนน่ะอยู่ในเฮือนเบิ่งอยู่รถแต่บ่เห็นนะ
เออ
ตู้ว่า
ฮอตตี้คนสวย
บ่เห็น
ไม่เรียกลูก ไผมาบัดนี้รายงานว่าซั่นเอา บ่ เอฟ ซี เจ้า
งานหยัง
รายงานตัว
ตัวอีก
<coughs> มาเนาะ <laughs> สู้เด้อลุงพลว่าซั่นสู้ๆเด้อลุงพล เอ่อ พี่ดำรงวันนี้เลขอะไรว่าซั่นเนาะโอ้ยพวกเจ้ายังบ่เข็ดบ่มื้อนี้สามสิบเอ็ดบ่แม่นบ่ สามสิบเอ็ดเด้อเนาะมื้ออื่นบ่แม่นบ่พวกเจ้า หวัดดีปากแปรโอ้ พวกเจ้าเฮ็ดหยังนี่ อ้วนมาทำไมวะซั่น โอ้ มาเบิ่งลุงเฮ็ดเวียกครับ มานั่งกินกาแฟเย็นๆเบิ่งลุงเฮ็ดเวียกครับ ครับเพิ่นทำงานแต่เช้า ไปแล้วไปแล้ว ลาดตลาดตลาดไปแล้วบัดนี้ <laughs> นะครับ ทำไมเห็นลุงแล้วรู้สึกน้ำตาไหลวะซั่นวะ ลุงเป็นบักพริกบ่บักพริกเข้าตาก็สิแสบน้ำตาก็สิไหล มันเป็นดอกจั่งซี้มันสิตายบ่นี่ลุง ดอกอันนี้
เออเดี๋ยวก็ขึ้นมา
จันผา จันผานี่นะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบบ้านนะครับผม ก็ทำความสะอาดนะครับ เพิ่นเฮ็ดทำความสะอาดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเสียเราเบิ่งดอกหลายช่องเลยครับเราสิเครียด <laughs> ปล่อยเราเฮ็ดเวียกจั่งซี้ล่ะ บอกให้เราไปเบิ่งช่องชิดปากแปะว่าจั่งซี้นะ <laughs> ลุงลุงไปเบิ่งช่องชิดปากแปะเด้อว่าจั่งซี้ตั่ว <coughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะลุงพลกดให้แล้วค่ะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ลุงป้าค่ะครับผมขอบคุณครับขอบคุณแทนลุงพลเด้อขอขุมทรัพย์หน่อยว่าสันวะเชื่อไปยังเอาไปมกบ่เขาชื่ออ่าขุมทรัพย์กับรับโชคนะครับผม
บ่ซื้อไม้แล้ว
แม่ ซื้อยังอีกบาทนี่
ก็ตั้งให้แล้ว มันบ่ซื้อซื้อมวนหลายมันสิบ่รอด
ซื้อยัง โอ้ซื้อมัวหลายบลอดซื้อยังขาวกับดำ
ซื้อ ซื้อบักขามอีหนุน
อ๋อบักขามอีหนุนอ๋อชื่อไอ้ขามกับอ่า
ขนุน
อ่าขนุนครับผม
ตัวดำกัน
ชิดบล็อกกุ้งโคราชด้วยวสันวะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าวสันขนุนกับขุมทรัพย์วสันชื่อบักขามครับ
บวกขาม
<laughs> ชื่อบักขามกับบักมี่ครับ <laughs> บักขามกับบักมี่ครับผมลุงบอก
อืมขามอีมี่
สู้ๆเด้อตาพ้นวสันวะช่องชิดไม่มีสาระไม่แนะนำให้ลุงดูหรอกวสันวะเฮ้ยจังสันละครับดีครับอาบน้ำยังแอดยังครับ
ไม่ได้ถ่ายเจ้าครับ
เอ้าสวัสดีค่ะลุงพลวสันวะพวกเจ้าพันกว่าคนนี่พวกเจ้ารู้สึกยังบ่พวกเจ้ารู้สึกยังบ่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ซอยเพิ่นนี่พวกเจ้ารู้สึกยังบ่ <laughs> ฝากกำลังใจตีกล้องไว้พร้อม
ก็ได้ก็ได้แบบเมื่อกี้ก็ได้
ยกซอยบ่เดี๋ยวมากินกับคนละฝา
โอ้เบาๆหนักก็ได้
ลุงแกล้งลุงชอบแกล้งลุงจะเอาเหล็กมาใส่ให้สี่เลยลุงชอบแกล้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินกาแฟก่อนนะครับ